ดีขึ้น สวยขึ้น ไม่ห้อย ไม่ยาน คอไม่ย่น มีความสุขค่ะ ไม่ต้องทำให้คนอื่นให้ตัวเองเลยเป็นของขวัญให้กับตัวเอง เพราะเราเคยสวย เราก็อยากสวยต่อ ดิฉันชื่ออมรา บุรานนท์หรืออัศวนนท์อดีตนางสาวไทย แล้วก็เป็นคนแรกที่ไปประกวด Miss Universe ที่อเมริกาค่ะ ตอนนี้ก็ 87 ตามวัยทุกอย่างมันก็ต้องหย่อนยาน แต่ว่าเราเคยสวยอะ แล้วเวลาหน้ามันห้อยลงมาเนี่ย มันมีความทุกข์นะ มองหน้าตัวเองก็กลุ้มใจทุกวัน ก็เลยตัดสินใจมาโรงพยาบาล ที่ชอบมากเลยคือ คุณหมอจะดูรูปหน้าของแต่ละบุคคล หลังจากดึงหน้ามาก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ใช้เวลาประมาณ 7 วันถึงได้ตัดไหมสวยเลยค่ะ รอยแผลหาแทบไม่เจอ เนียนมากเลยค่ะ
เช้าตื่นมาโอ๊ยมันตื่นแล้วเราจับเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่า สบายใจ มันเป็นความสุขซึ่งให้กับตัวเองหมอที่โรงพยาบาลเขาก็อธิบายว่าอย่างนี้นะเอาตรงนี้ออกนะตรงคางเอาออกนะจะเอายังไงฉันก็บอกเอาให้มันพอสมวัย
happy นะคะ
ค่ะมีความสุขมากๆเลย
มีความสุขมาก
ตอนนี้ไปไหนก็สบายใจบางทีก็ไม่ต้องแต่งหน้าหรือแต่งนิดๆหน่อยๆ
ทำเพื่อตัวเองค่ะ ตอนนี้ก็มีความสุขมากไม่ต้องไปไหนเลย ไม่ต้องไปหาความสุขที่อื่น เวลามองหน้าตัวเองในกระจกนี่โอ้ ดีขึ้น สวยขึ้น ไม่ห้อย ไม่ยาน คอไม่ย่น มีความสุขค่ะ ไม่ต้องทำให้คนอื่นให้ตัวเองเลยเป็นของขวัญให้กับตัวเอง เพราะเราเคยสวย เราก็อยากสวยต่อ อยากหน้าดูเด็ก แล้วก็ย้อนวัย ก็ต้องมาที่ W นะคะ